นะมัตถุ รัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพแก่พระอาจารย์มหาสมโภชสุเมโธและขออนุญาตพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายเชิญนั่งตามอัธยาศัย วันนี้ก็ถึงวาระของอาตมาที่จะได้มา ปรารถธรรมะเพื่อประดับสติปัญญาเพิ่มพูนศรัทธาภาษาทะของเราทุกคนท่านทั้งหลาย เมื่อกี้มันมีเสียงหมาหอนนะครับ ก็เลยอยากจะถามคุณโยมว่าคุณโยมกลัวผีไหม โดยตามความเป็นจริงแล้วว่า กลัวไหม
กลัวครับ
กลัวนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะคุณโยม
ถ้าเกิดเห็น
เราก็เลยกลัว
ถ้าเกิดเห็น นั้นขอเป็น
ถ้าเกิดเห็น ให้คุณโยมเข้าใจ ในที่นี้ เลยว่า ตาม หลักทางพระพุทธศาสนาแล้วคุณโยมก็คือสัมภเวสี ตามที่เราได้ยินหรือได้ฟังมาจาก คนโบราณคำว่าสัมภเวสีวันนี้เราก็เรียนด้วยกันอยู่นะ คำว่าสัมภเวสีนี่คือ บุคคล ที่แสวงหาที่เกิด บุคคลที่แสวงหาที่เกิด อย่างเราเนี่ยใช่ไหมคุณโยม ถามก่อน เราจะได้เข้าใจ อย่างถูกต้อง ถ้าถามว่าอย่างเราท่านทั้งหลายในที่นี้ใช่ไหมใช่สัมภเวสีไหม ใช่ไหม โดยตามหลักทางพุทธศาสนาแล้ว ตราบใดที่เรายัง เวียนว่ายตายเกิดอยู่ หรือว่ายังไม่ถึง ระดับธรรมชั้นสูงเงี้ย เราก็ต้องวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ถูกไหม แล้วเราอยู่หนึ่งในนั้นไหม ผู้เป็นมนุษย์น่ะ <laughs> เราก็ยังอยู่ ในเกณฑ์อยู่อันนี้อยู่ดีนะคุณโยมไอ้คำว่าสัมภเวสีมันมีมา ใน ส่วนของ ศาสนาพราหมณ์นะคุณโยม ตาม ที่เรา ได้ศึกษาว่าเราได้อ่านมา แต่ว่าในทางพุทธเนี่ยก็คือบุคคลที่แสวงหาที่เกิดคุณโยม ก็ไล่ไปเรื่อยๆคุณโยม ที่อาตมาถามว่าคุณโยมกลัวผีไหม อย่างที่หมามาหอนเงี้ย ใครอยู่ข้างนอก <laughs> แล้วทำไมตั้งนานหมาไม่ยอมหอนมาหอนอะไรตอน สวดมนต์ กรวดน้ำเสร็จ ก็น่าแปลกนะคุณโยม ไอ้คำว่าผีในที่นี้คุณโยม โดยตามความเข้าใจของเราบางคนก็เห็นในสิ่ง หรือว่ารูปร่างที่มันน่ากลัวนะที่เขามาแสดงให้เราเห็นนะ แต่ว่าโดยความเป็นจริงหรือว่าตามหลักธรรมะแล้วเนี่ยคุณโยมก็คือ สิ่งที่ เป็น เทวดาเนี่ยอย่างเช่น ขอยกตัวอย่างในลุกขเทวดาก็ได้คุณโยมเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย มาอนุโมทนากับเรา ในขณะที่เรา สร้างกุศลคุณงามความดี เพราะว่าเป็นกายทิพย์อ่ะคุณโยมเสวยผลของกรรมที่เขาได้ทำดีเอาไว้นะคุณโยม เขาได้แต่ รับในส่วนที่ต้องอนุโมทนากับเรานะ แต่ถ้าเขาหมดจากตรงนั้นแล้วเนี่ย เขาจะมา ปฏิสนธิเป็นอะไรเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทราบได้ บางพูดบางตนเนี่ยอาจจะเกิดเป็นเทวดาอีกทีนึงก็ได้ว่าอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ตามที่เราได้ศึกษานะคุณโยมแล้วก็พวก ภูมิมัทธเทวดาคุณโยมเทวดาที่อาศัย เป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่เนี่ยที่มี อยู่ตรง ตามศาลพระภูมิที่เราไปตั้งนะเมื่อกี้ลุกเทวดาเทวดาที่อยู่ตามต้นไม้ก็เป็นเจ้าที่เจ้าทางนี่แหละคุณโยม แต่ว่ากายของเขาละเอียดเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะคุณโยม แล้วก็อีกพวกหนึ่งก็เป็นพวกโอปปาติกะอย่างเงี้ย อย่างเช่น ในส่วนของเวลาตอนเช้าเนี่ยคุณโยมก็จะเป็น บุคคลที่มีรูปร่างอัตภาพเนี่ยดีอยู่คุณโยมแต่พอตกเวลากลางคืนเนี่ยก็จะมี อัตภาพที่มัน น่าเกลียดน่ากลัวตามที่เราจินตนาการเลยนะเวลาเราเข้าไปที่มืดนะ เปิดประตูเข้าไป เจอแค่เสียงประตูนะ <laughs> แค่เสียงประตูแล้วก็ทำให้เราคิดไปเรื่อยนะคุณโยม จิตของเรามันก็คิดไปเรื่อยนะ นั่นแหละเป็น พวกโอปปาติกะคุณโยมพวกผุดเกิดทันทีคุณโยม ด้วยอำนาจของกรรมของเรา แล้วทีนี้ ในเมื่อเราเข้าใจแล้วใช่ไหมว่า คำว่าสัมภเวสีก็คือบุคคลที่แสวงหาที่เกิดนะคุณโยม ทีนี้ เรามาดูในส่วนของ จิตของเราบ้างคุณโยม ตามภาษาพระบอกว่า จิตนั้นคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์คุณโยมโดยตามความหมายนะ แล้วก็ บอกอีกว่าจิตของเราเนี่ยมันไวเหมือนกับลิง ลิงมันกระโดดนะแต่จริงๆอะไวกว่านั้นคุณโยม แล้วทีนี้เราก็มาดูเราก็เอาหลักของจิตเนี่ย มาเป็นข้อเปรียบเทียบนะคุณโยม ในเมื่อเราท่านทั้งหลายเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าสัมภเวสี คืออะไรใช่ไหมทีนี้เรามาดูสภาพของจิตใจของเราว่าสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเนี่ยถามว่าคุณโยมได้ยินเสียงหมาหอนตะกี้นะคุณโยมรู้ไหม รู้ คุณโยมได้ยินเสียงอาตมาพูดอยู่คุณโยมรู้ไหม รู้แล้วเป็นเสียงของใครคุณโยมรู้ไหม ก็รู้นี่แหละคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์คุณโยม สามารถรับรู้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ ลมพัดก็ดี คุณโยม และทีเนี้ยคุณโยมพระพุทธองค์เนี่ยก็บอกว่าให้เราเนี่ย เพียรพยายามรักษาจิตใจของเรานะคุณโยม ตามที่ พระพุทธองค์ได้บอกเอาไว้ว่า เมื่อจิตของเรา เศร้าหมองคุณโยมเราไม่ได้รักษาจิตของเราเนาะปล่อยให้จิตของเราเนี่ยมันไหลไปตามอำนาจของความโลภความโกรธความหลง พอจิตของเรามันเศร้าหมองคุณโยม เราก็มี ที่ไปอยู่ก็คือ ทุคติ เป็นที่หวังคุณโยม แล้วทุคตินะคุณโยมพระพุทธองค์ก็เปรียบเหมือนกับ ดิน ผืนดินคุณโยม พระพุทธองค์เนี่ย ช้อนมือ ขึ้นมาจากผืนดิน คุณโยมลองดูที่เล็บคุณโยมนะมีขี้เล็บไหม มีไหม ไม่มีนะ <laughs> แต่พระพุทธองค์เนี่ย ช้อนดินขึ้นมาแล้วเศษธุลีคุณโยมก็คือเศษดินนะมันติดอยู่ที่ ปลายเล็บ แล้วพระพุทธองค์ก็ บอก สอนว่า มนุษย์เนี่ย จะ กลับไปเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้นน่ะ มันเท่ากับเศษธุลี ใน ซอกเล็บที่พระพุทธองค์เนี่ยช้อนขึ้นมา อันนี้มันก็เป็นเครื่องที่ยืนยันให้เราได้เข้าใจว่า ถ้าเรามีอัตภาพเป็นมนุษย์นะคุณโยม เราก็ควรที่จะ รักษาอัตภาพอันเนี้ยโดยการที่เรานั้นมัน สร้างบุญสร้างกุศล ตามสมควรแก่ธรรมที่เราสามารถทำได้ พยายามทำไปเรื่อยๆคุณโยม แล้วพระพุทธองค์ก็บอกอีกว่าเนี่ยคุณ การที่เราไปเกิดเป็นเทวดาก็โดยอำนาจของบุญกุศลใช่ไหมแต่ว่าเทวดานั้นจะกลับไปเกิดเป็นเทวดาอีกเนี่ย นั้นมัน ก็ยากเหมือนกัน ส่วนมากแล้วจะเกิด ไป สู่ในที่ที่เป็นอบายอ่ะคุณโยมที่ อาตมาได้บอกไปตะกี้นะ ว่าถ้าจิตของเราเศร้าหมองก็มีสิ่ง ที่ไปอยู่สิ่งที่เป็นที่ไปอยู่ให้เราทุกคนท่านทั้งหลาย ได้ทราบ เพราะว่า อย่างที่บอกคุณโยมในตอนแรกที่อาตมาถามว่า คุณโยมนะกลัวผีไหม เรากลัวด้วยความที่เราไม่รู้ ถูกไหม เรากลัวด้วยความที่เราไม่รู้แล้วการที่เราจะไปเป็นแบบนั้นนะคุณโยม มันก็เกิดมาจากจิตใจของเราถูกไหม เมื่อจิตใจของเรามันไม่รักษาเอาไว้ในซึ่งบุญกุศลคุณงามความดีต่างๆตามที่เราท่านทั้งหลายได้ทำ เราก็จะมีความเข้าใจว่า ไปทางนี้สามแยกเนี้ย ผีดุ ถูกไหม สัมภเวสีมาขอมีเปรตมาขอส่วนบุญอะไรก็ว่ากันไปนะโดยตามที่เราเข้าใจแล้วแต่ในเมื่อเราได้ศึกษาแล้วคุณโยมเราก็จะเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดที่ไหนคุณโยม มันเกิดจากจิตของเราเนี่ยเป็น นึกคิดน่ะถูกไหมรู้อารมณ์ว่าเดินไปมืดๆน่ะคุณโยมตรงต้นไทรตรงนั้นน่ะตรงที่ปู่หงขับรถจักรยานกลับไปทุกวันทุกวันนะ วันดีคืนดีปู่หงอาจจะเจอก็ได้เจอเทวดามา ขอส่วนบุญมาอนุโมทนาได้ขับรถผ่านทุกวันเป็นผู้ถือศีลประพฤติวัดปฏิบัติธรรมคุณโยม ก็จะมาให้เราเห็นนะ คน ที่ ไม่ได้สร้างกุศลนะคุณโยมก็จะไม่ค่อยเห็นหนักนะจะมาเห็นในตอนที่แบบ รู้สึกว่าเราต้องทำบุญแล้วนะเราต้องทำบุญแล้วสิ่งพวกนี้จะ มาให้เราได้เห็นได้สัมผัสนะ แบบเนี้ยคุณโยม ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเกิดขึ้นจากจิตใจของเรานั่นแหละคุณโยมสิ่งที่เราเรียกว่าสัมภเวสีโดยตามธรรมดาแล้วก็คือบุคคลที่แสวงหาที่เกิดเราก็ยังจัดอยู่ในโซนนั้นอยู่นะคุณโยมถ้าแบ่งเป็นโซนโซนเราก็อยากเกิดเป็นนางอัปสรนะคุณโยมถูกไหมทำบุญก็หวังที่จะ เกิดไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าชั้นดาวดึงส์ บางคนก็ปรารถนาที่จะมี ความสุขความร่ำรวย ต่างๆตามที่เราได้ปรารถนาแต่ว่าในยอดของการที่เราทำทานนะคุณโยมนะ การที่เราทำทานนะคุณโยม ที่เป็นสุดยอดเลยนะ ก็คือการที่เราทำแล้วนะ ปรารถนาเพื่อที่จะ พ้นจากความทุกข์นะ โดยตั้งความปรารถนาเอาไว้ถือว่าเป็นยอดเพราะว่ามันไม่เกี่ยวเนื่องด้วยกิเลสทานที่เราทำไปนะคุณโยมมันก็ไม่รู้สึกว่าเสียดายต่างจากที่เรานั้นตั้งความปรารถนาไว้ว่าให้ จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้อยากจะเป็นอย่างโน้นนะ มันก็ทำให้เรานั้นต้องกลับมาวนเวียนอยู่ใน สิ่งที่อาตมาได้บอกนี่ก็คือสัมภเวสีนะคุณโยมแต่ว่า ให้คุณโยมได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วไอ้คำว่าสัมภเวสีมันคือบุคคลที่แสวงหาที่เกิด ไม่ได้ว่าเป็นผีสางเทวดาที่ไหนให้คุณโยมเข้าใจอย่างนี้คุณโยมจะได้มีความเห็น ที่ถูกต้องเวลาเราไปในที่ที่มันมืดหรือว่าที่ที่มันน่ากลัวเราจะได้เข้าใจหรือว่ามีคนมาถามเราอย่างเงี้ยว่าโอ้ตรงเนี้ยมันมี ต้องไปจุดเอากระทงไปวางเงี้ย ถูกไหมคุณโยม เอาไปให้ใครเอาไปให้ใครฉันดีกว่าเงี้ย เอาให้มดฉัน โดยตามความเชื่อของเรา ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราเนี่ย หมดลมหายใจไปแล้วเนี่ยก็จะไป ปฏิสนธิเกิดทันทีนะคุณโยมตามที่เราได้ศึกษานะวันนี้ที่เราเรียนกับพระอาจารย์ใช่ไหมจิตของเราเราทำอะไรไว้คุณโยมมันก็จะสะสมอยู่ในจิตใจของเราเมื่อสะสมในสิ่งที่ดีโอเคก็ไม่เป็นไรยังอย่างน้อยเราก็ยังมี ภพชาติที่มันสั้นลงคุณโยม ไอ้ผลของบุญน่ะ มันทำให้สั้นลง แม้ว่าจะ สืบต่อไป นานก็ตามแต่อย่างน้อยสิ่งที่ ทำที่มันเป็นบุญมันสั้นลงค่อยๆสั้นลงชาตินี้มันยังยาวอยู่ พอเราทำไปเรื่อยๆถ้ายังไงเราต้องเกิดอีกอย่างน้อยสิ่งที่คุณโยมทำในทุกๆวันเนี้ยหรือว่าทำมาก่อนหน้านี้ก็ดี มันเป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัย ถ้าเราทำทานมามาก ก็ส่งผลให้เรามีเหตุมีปัจจัยมากถ้าเราเป็นบุคคลผู้รักษาศีล ก็ทำให้เราได้มีอัตภาพเป็นมนุษย์นะถ้าเราฟังธรรมะอบรมเจริญภาวนาเนี่ยก็ทำให้เรามีปัญญา ติดตามเราไป ในขณะที่เรายัง ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ แต่ต่างจากคนที่ไม่ได้ทำทานคุณโยมเกิดมาก็อดอยากยากจนคนไม่เคยรักษาศีลคุณโยม ก็ต้องมีอัตภาพที่มันไม่ครบถ้วนสมบูรณ์บางคนไม่มีปัญญาแล้วก็โทษชาติกำเนิดตัวเองว่า ทำไมถึงเกิดมา เป็นคนโง่ ก็เพราะว่าเราไม่รู้ เราไม่ได้ศึกษาคุณโยมแต่เมื่อเราได้รับคำแนะนำจาก พ่อแม่ครูอาจารย์ว่าได้รับคำแนะนำจากกัลยาณมิตรเนี่ยโยมก็ ทำให้ สิ่งที่ เราได้ทำอยู่เนี่ย มันมีประโยชน์ กับตนเองแล้วก็ ประโยชน์กับผู้อื่นในขณะที่เรายัง เป็น อะไรนะคุณโยม สัมภเวสีใช่ไหม นั่นแหละก็ ขอฝากไว้เป็นธรรมะเล็กๆน้อยๆให้คุณโยมได้รู้ได้ทราบว่าคำนี้อ๋อมันเป็นอย่างนี้ ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพจงดลบันดาลให้คุณโยมนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาดังสิ่งที่หวังทุกสิ่งทุกประการด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ สัพพโรควินิมุนโตสัพพสันตาภวจิตโตสัพพเวรมันติพันโตนิพุนโตตตวังภวสัพพิติโยวิวันชันโตสัพพโลโหวินาสนุมาเตภวัตวันตลายโย สุขีทิ ฆาโยโกภวะอภิวะ หนาสีริสนิจังวุฒาปัจจายโน จันตารโอธรรมาวะหันติอายุวันโนสุขังภาลัง